กูมีแต่คนเอาโบนัสมา
ฆาตกร
ฆาตกรเอาอะไรมาอีกเนี่ย
ฆาตกรเอาอะไรมา
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เอ้ยบอกไว้ก่อน
เรเดียนเหรอ เรเดียน เสียงเสียงหัวใจ
ไอเดียตัวไหนวะไอเดีย
ฟังเสียงหัวใจเหรอ
ในนี้เออใช่รู้สึกถึงความน่ากลัว
ไอ้นี่ปะ
ไม่ไม่มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์
อืม เหมือน
บอกแบบนี้ประจำแหละ
มันฟังเหมือนจะมีประโยชน์
เดี๋ยวนี้ตัวไหนบ้างที่มีเสียงหัวใจชัดไอ้เหี้ยไม่มี อยู่ดีโผล่มาโง่ๆเลยสัส จำแค่เสียงร้องมันไว้ก็พอแล้ว
ก็ตัวเก่าๆไง
แต่ตัวไหน
ใช้กับตัวเก่าๆไง
เดี๋ยวนี้ใครเล่นตัวเก่าๆมั่งอะ
ก็เยอะแยะนะเมื่อกี้เราก็เจอปะตาเมื่อกี้ตาเมื่อกี้ก็
ไม่ไม่ไม่นับ
ฮะ
ไม่นับอีกนะ
ทำไมอ่ะ
มิว เอาอยู่ไหน กูเห็นลุงบิวแล้ว แต่เราเกิดไกลกันเกิน
อยู่ไหนไม่รู้ มันเป็นบ้านใหญ่แต่กูไม่รู้ว่าสำหรับมึงตรงไหนคือใหญ่
กูเจอลีออนแล้ว กูหามึงไม่เจอ เฮ้ยกิ้งกอง
กูว่าแล้ว
ตาย
กูเกลียดมากโอ้ย กูเห็นเหมือนกูเห็นปะไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้เหี้ยลีออนชักปลั๊ก
เอ้าเอ้า มึงมีตังค์แต่มึง โอ้โหใจไม่สู้อ่ะ ตังค์สู้แต่ใจไม่สู้แล้วอ่ะ
อ๋อเจ็บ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 
ว่าตานี้เรากูปล่อยเกมแล้วโยนเกมแล้วนะ ถ้ามึงจะออกออกตั้งแต่ต้นขนาดเนี้ย ถ้ามึงจะออกตั้งแต่ต้นขนาดนี้กูโยนเกมแล้วนะ โอ้โห
โอ้ย
ไหนมึงบอกว่าอยู่ไกล
กูออกด้วยกู
ไหนมึงบอกว่าอยู่ไกลกู
ฟังด้วยได้ไหม ยังฟังด้วยได้ไหมกูไม่ชอบตัวนี้
กูก็ไม่ชอบ
มันเดินเร็วมาก
เออมันโกงนะตัวเนี้ย นับวันยิ่งโกง แป๊บนึงกูใกล้เสร็จละ ไอสัตว์นี่
ไม่ตัวที่นี่ฟัง
นี่กูเอากล่องเขียวมาเนี่ยกล่องเขียวแม่งแป๊บเดียวยังหมดละยังไม่ทันเสร็จเครื่องแรกเลยมันมาหากูแล้ว กิ้งกล่องแกง กิ้งกล่องไก่กง
ยี่คนไรอ่ะ มิ้วข้างหลังมึงมีโทเทม
แป๊บนึงมึงใจเย็นดิมันไล่กูอยู่เนี่ย
คาดว่าน่าจะเป็นโทเทมไฟ ที่จะเกิดในอนาคต
มันไล่กูอยู่ มันไล่กูอยู่
เอานั่นมึงเหรอ
เออดิเฮีย ไอสัตว์ ทักเฮียอะไร
อุ้ย
Hello, motherfucker.
ช่วยผมด้วยลุงบิวแล้วมึงจะวิ่งมาทำควย นี่ไงมาแทนที่กูพอดีเป๊ะเลย
ไอ้เหี้ย กูบอกแล้วกูโยนเกมแล้ว
สัตว์เอ้ย
ไอ้สัตว์เหลือสามคนตั้งแต่เริ่มขนาดนี้มึงจะให้เล่นยังไง แล้วแล้วมันพุ่งมาหากูเลยนะตอนแรกอะแป๊บเดียวยังหมดแล้วยังไม่ทันเสร็จเครื่องแรกเลยมันมาหากูแล้ว มันตาดีขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
มันมันพุ่งมาเหมือนรู้อยู่แล้วอะ
ไฟสีฟ้าเนี่ยมันส่งผลดีต่อเรามึง
ไม่รู้ว่าแต่ตอนนี้จอกูเป็นสีฟ้าโดยที่กูก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
เราทำทุกอย่างเร็วขึ้น
ทำมาเหี้ยอะไรได้ตอนเนี้ย
ไม่รู้แต่กูจะไปช่วยลุงบิวก่อนผู้มีพระคุณอย่างสูง
กูอยู่ตรงหน้ามาละ
โอเคมันกูรอมันอยู่
ล่อดีๆนะ
เฮ้ยโคตรเร็ว
ล่อดีๆไปแล้วกูไปก่อนแล้ว
ใช่นั่นเป็นโอ้โหกู มาตายหน้าป้อม
ตายแล้วแหละ กูจะกูจะเสี่ยงชีวิตเองเพราะกูโยนแล้ว กูไม่สนแล้วกูโยนแล้วอ่ะ
เล่นตัวเฮียนี่ไม่มันเลยสัส
เป็นตัวที่กี่ชาติแม่งก็โกงอ่ะ ลาก่อนนะ
ลาเธอได้สักที ลาก่อนขอให้โชคดี เกมนี้กูสงสารลุงบิวจริงไอ้เหี้ย
แล้วมัน แล้วกูวิ่งมาหามันทำไมนะตอนแรกตอนแรกกูวิ่งฉีกไปทางเดียวกับมึงก็มันก็ไม่เจอละ กูวิ่งเสือกวิ่งมาวิ่งมาหามันเอง แล้วเนี่ยแต้มท้าทายขึ้นคืออะไร
วาย
โอเค จบเกมยัง ยังไม่จบ กองแกงไก่โก่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนรอแป๊บนึงขอฮิวเองเสร็จเดี๋ยวกูช่วย
มา มึงไม่ต้องหรอกเพราะกูอยู่ตรงหน้ามันแล้ว กูจะเป็น
มัน
ผู้มาช่วยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้ เฮ้ยมึงยัน แล้ว
อ้าวไอ้เหี้ย
กูจะถึงอยู่แล้วมึงโยนทำไมแล้วกูวิ่งมาตายนะเนี่ย มึงให้กูวิ่งมาตายนะเนี่ย
อย่านอนนะ อย่าง่วง
มาเลยเออนั่นแหละ ก็แค่นั้น
ของ
เออก็แค่นั้น ไม่ยาก
ของม่วงมาหรือเปล่าวะไม่ใช่ของน้ำตาลมาใช่ปะ กูเอาของมาเยอะไอ้เหี้ยมิว
ฮะ อะไรนะ
ของกูแพง เดี๋ยวไปช่วยเปล่าวะ
ไม่เฝ้า หรือหรือมันหายไปล่องหนกูก็ไม่รู้นะ
มันบอกเกมไม่ตึง โอ้โหเหี้ยโคตรโง่
เดี๋ยวมันก็รู้ มาแล้วมาแล้ว มันมันนั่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 น โอ้โห เนี่ยใครโง่กว่ากัน
ไอ้เหี้ย โอ้โหมูลี่
เฮ้ยโมลี่เหรอ <laughs> สปินไล่ลาย แล้วมึงไม่เล่นกับกูหน่อยเหรอครูอุตส่าห์เล่นนะเนี่ยอุ้ยโมลิเอาแล้วโมลิแล้วโมลิแล้ว โมลิไม่มันเลยโมลิไม่ไม่ไม่เท่อะ
เกิดมาก็ลางไม่ดีไอ้เหี้ยเกิดอยู่ข้างตะขอเนี่ย
ไป
อู้บักบัก
อยู่กลางๆเนี่ยแหละ
โอ้โหเปิดมาก็
วิ่งโดนเปิดมาก็เอาแล้วอ่ะ เดวิดมันเอาก่อนเลยอ่ะ
กูกลัวแม่งเอา perk มองสองมานี่ดี ตามเมื่อกี้ทำไมมันมองเห็นเราง่ายจังวะ
เฮ้ย อย่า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 กระตกกระตาก นั่น อ๋อมีหน้าล่ะเสียงหัวใจอยู่ตรงนี้ จุดฟันก่อนย่องก่อนย่องก่อน อย่าอย่าอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ เพราะมันอยู่ตรงนี้แหละ
ตัวอะไรวะ
มันน่าจะวิ่งไปทางนู้นหรอเพราะมันมันไม่ได้วิ่งผ่านสองช่องนี้
งั้นกูไปช่วยเลยนะ
ช่วยเลยช่วยเลย อย่าล่อมาทางนี้นะเพราะเครื่องเพราะเดี๋ยวกูจะ
อุ้ยไอ้
มันจะเสร็จแล้วไอ้ ไอ้สัตว์ จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
เอ้าหูเอ้า
เฮ้ยกิ้งกอง เอาแล้วกูติดแล้วกูติดแล้วกูติด
กำลังนั่งเลย
เข้ามาติดเลยตรงนี้เนี่ย โหแล้วมึงล่อกันมา โคตรเหี้ยเลย ไอเดวิดแม่งมีล่อมา
กู มันไม่ไม่มันมัน มัน มันอยู่ปะ ไปไหนละ
ไปข้างหลังแล้วไปตรงโรงนาที่เรา มันไปกระทืบเครื่องแล้ว มันไล่พวกนั้นแล้วไล่พวกนั้นแล้ว
มึงเห็นกูปะ
เห็นเห็นเห็น
เอ้า หนีไอสัตว์หนี
ไปนู่นดิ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 
ใจเย็นนะใครจะวิ่งเร็วเท่ามึงวะ
โคตรเย่
ว่าแม่งก็ขยันแขนเกิน
จบแล้วเดวิดถ้า ไม่มีใครช่วยรอบนี้ก็จบละ
เดี๋ยวเพื่อนกูช่วย
เราต้องเดินงานให้ได้นะตอนเนี้ยเฮ้ยนั่นไงเรียบร้อยแล้ว
เครื่องเมื่อกี้ก็ยังไม่เสร็จใช่ปะ
ยังแล้วมันกระทืบไปแล้วด้วย
โอ้มันมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
มันตามใคร
ตามกูเนี่ยแหละ จะตามใครได้ เฮ้ย พอละ จบมันจบแล้วอนาคิน พอเลย
จับมือแขวนไหน
อุ้ย โอ้โหยโดดเด่นบนฟากฟ้าเลย เอาแล้ว
มันไปไหน
ไปไปมันมันมันไปทางมึง แต่ไม่รู้ไปไหนแล้ว
โอเคมันอยู่นู่น
นู่นของมึงคือตรงไหนวะ
โอ้โหเหี้ย ถึงขั้นชักปลั๊ก
เรียบร้อยแล้วเดวิด
มันอยู่ไหนเนี่ย แต่หนูหิวให้ยัง
กูอยู่ ยังยังกูอยู่ตรงหน้าประตู อุ้ยมาเจอกูแล้วมาเจอกูอีกแล้วมาเจอกูอีกแล้ว อุ้ยวิ่งไม่ถึงไม้ กูวิ่งไม่ถึงไม้เกือบ อ่ะจบแล้ว ลาก่อน
เกมไวอะ
ลาก่อนเรียบร้อย ไวจริงไวกว่าเราเมื่อกี้อีก
โอ้โหกูเกลียดด่านนี้
เฮ้ย เดี๋ยว ไอหมูเหรอ
และอีนี่อีหมู
The Pig แม่
โหเกิดมากูก็เป็นแบบ
ง
เกิดมาปุ๊บกูเป็นเป้าหมายปั๊บเลย ตอนนี้มันมีเวลาปะเนี่ย
แล้วแม่งแล้วกูเจอมาแล้วเนี่ย แล้วกูเจอมาแล้วเนี่ย แล้วกูเจอมาแล้วเนี่ย
มันอยู่ไหน
กูเดินมาหามันเลยด้วยนะ อยู่บ้านใหญ่
อ๋อ
เอื้อเรียบร้อย จบ สัตว์ง่ายเกิน แฟมิลี่
ตอนกูดักออกมันจะเห็นปะ
อะไรนะ
กลัวกับดักออกมันจะเห็นปะ
มันน่าจะมีเตือนมั้ง แบบเวลามึงถอนสำเร็จอะ
กูต้อง ช่วยชีวิตกูได้อะ เดี๋ยวกูค่อยไปช่วยมึงทีหลังไม่งั้นกูด้อง
กูยังไม่ได้เริ่มอะไรเลย มาถึง มาถึงแม่งก็ไอ้นี่แล้วอะ ไม่มีคนมาช่วยแล้วมีคนมาช่วยแล้ว เฟิงหมิงมาแล้วเฟิงหมิงมาแล้ว ช้าล้างอ่ะ
ไปกี่อันเนี่ย โว้ย สามัน
แล้วมึงจะล่อมาหากูอีกแล้วกูอุตส่าห์หนีมาได้แล้วเนี่ย
อย่าลืมแก้กับดักด้วยนะ
กูพยายามแก้อยู่
อุ้ย
แม่งล่อมาไม่ใช่กูนะ เรียบร้อย ปี๊บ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 
แฟนจะโล่งแจ้งเลยแน่คุณหนู
ถอดได้แล้วถอดได้แล้วถอดได้แล้ว เอ้ยเฮีย
ไอ้เหี้ย เสือกมันล้มใกล้กูด้วย
กูอุตส่าห์ถอดหน้ากากได้แล้ว เอ้ย ไอ้เหี้ยนี่
นี่
ด่านนี้เกมไม่เดินเลยอ่ะ
ตัวเฮี้ยนี่มันโหดด้วยมึง
ไอ้เหี้ย
บอกเลยว่าตัวเฮี้ยเนี่ยโคตรโหด แต่ก่อนทีแรกกูอยากซื้อแม่งอยู่แต่ว่า
กูถึง
กูมีอคติกับ ตัวเฮี้ยนี่นิดนึง
กูถึงไม่ค่อยอยากเดไม่ไม่ค่อยอยากเจอไงตัวนี้เนี่ย มึงต้องมา
ทีแรกกูก็จะซื้อตัวนี้แหละแต่ว่ามัน รู้สึกว่ามันจะไม่ขายมันจะไม่ขายวะ ไม่ขายเก้าพันวะ
เติมมันเติม กูอยู่หลังหินคิ้วข้างหลังกูอยู่ข้างหลังมาฮิวกูหน่อย นี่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 
อยู่ข้างหลังเฮียอะไรมันอยู่นู่น
ทางนี้
มันน่ะมันย่องตาหากูอยู่เนี่ยไอ้เฮีย
เอองั้นไป มันย่องตามไปแล้วกูเห็นอะ มา กูยอมตายให้ดินกบหน้า
ยอมตายให้ดินกลบหน้าดีกว่าอยู่อย่างเสียศักดิ์ศรี
โอ้ยเฮีย
ยอมตาย
สาบานในขี้หักในเลย เอ้า
แล้วมันลมใกล้กูอีกแล้ว
ไม่ทัน อันอีกคนหายไปไหนอ่ะ
กูเองอะ
ซ่อนตู้เหรอ ไม่รู้ครับหนี
อุ้ย มันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้ว
เสียงคล้ายอีเลี้ยงเลยอ่ะ
เออเนี่ยมันเยอะมันมันเดินวนอยู่แถวแถวเสาที่แขวนมึงจริงด้วย เหมือนมันหาอะไรสักอย่าง เฮ้ย ไอสัตว์กูนึกว่าจะเปิดตู้กูเขียวสันหลังเลย
มันไปไหนมันไปไหน
อยู่วนอยู่ในบ้านนี่แหละในบ้านใหญ่
แต่ถ้ามึงไม่ออกมากูมึงโดน
รอก่อนรอก่อนให้
อีกาอีกาจะไปเกาะตู้ชัวร์เลย
เริ่มเยอะแล้วเริ่มเยอะแล้วเดี๋ยวกูออกแล้ว
ด่านเหี้ยนี่มันโล่งแจ้ง มันอยู่ในบ้านใช่ปะ
มามันมันอยู่ในบ้านแต่กลัวออกมาแล้ว เฮ้ยเฮียมันตามกูมา มันสงสัยมันสงสัยมันสงสัยตู้กูอะไอ้เหี้ย
มึงอยู่ไหน
หน้ามันรู้ยังไงอะ มันเดินมาจิ้มมันเดินมาจูบมันเดินมาแบบจิ้มตู้กูเลยอะ มันเดินมาวนๆแถวตู้กูแล้วจับเลย
มึงโดนแขวนอยู่ไหนเนี่ยแขวนอยู่นั่น
กูตายแล้วไม่ต้องมาแล้ว ไอ้เหี้ย
แล้วฉันล่ะ กูจะไปหาหลุมตรงไหนเนี่ย
แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม
มอบดีป่าวะ
อย่าเพิ่งมอบสิเล่นกับมันไปก่อน <laughs> เล่นอะไรได้วะตอนเนี้ย ยื้อเกมเหรอ <laughs> จะยื้อเกม
มึงเห็นมันไหม
เห็น
กูก็เห็น แน่จริงก็กระทืบหลุมดิสัตว์
อันนี้ไง รีบรีบเลย มาแล้ว ข้างหลัง มอบแล้วไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย เอามันมันจะเอาให้ได้อ่ะ
เอาเหอะไอ้เหี้ย กูเหนื่อยละ ตัวเหี้ยเนี่ยกูไม่อยากเจอเลย
เสียงโคตรสิ้นหวังเลย
จริงไม่อยากเจอตัวเหี้ยนี่เลย